วัจฉโคตตสังยุต ความมืดมิดแห่งอวิชชา ตอนที่หนึ่ง วัจฉโคตตะ นักแสวงหาผู้ถามถึงที่สุดแห่งโลก เจริญพร ญาติโยม ผู้มีจิตมุ่งมั่นในการแสวงหาความจริง ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปสู่ความหมายอันลึกซึ้งของความไม่รู้ทั้งสิบเอ็ดประการนั้น อาตมาภาพใคร่ขอเท้าความ เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รู้จักกับที่มาที่ไป และได้รู้จักกับตัวละครเอก ผู้เป็นดังตัวแทนของพวกเราทั้งหลาย ท่านผู้นั้นมีนามว่า วัจฉโคตตะปริพาชก ท่านวัจฉโคตตะคือนักบวชนอกพระพุทธศาสนา แต่ท่านไม่ใช่นักบวชธรรมดา หากแต่เป็นนักแสวงหาผู้จริงจัง ผู้มีจิตใจกระหายใคร่รู้ในสัจธรรม ท่านได้ท่องเที่ยวไปทั่วชมพูทวีป เข้าไปสนทนา ตั้งมหาพุทธา เชิงปรัชญากับเจ้าลัทธิต่างๆ ด้วยคำถามที่ยิ่งใหญ่ เช่น โลกนี้เที่ยง หรือไม่เที่ยง ชีวะกับสรีระเป็นสิ่งเดียวกันหรือเป็นคนละสิ่ง หลังจากตายแล้ว สัตว์ย่อมเกิดอีกหรือไม่เกิดอีก และเมื่อท่านได้มาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ท่านก็ได้นำคำถามเหล่านี้มาทูลถามเช่นกัน แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ พระพุทธองค์มักจะทรงนิ่งเสีย หรือทรงเลี่ยงที่จะตอบคำถามเหล่านี้โดยตรง เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะพระองค์ทรงมีพระปัญญาญาณอย่างรู้ว่า คำถามเหล่านี้เป็นอัพยากตปัญหา คือเป็นคำถามที่ไม่นำไปสู่การดับทุกข์ เปรียบดังการเสียเวลาไปกับการวิเคราะห์ลักษณะของลูกศร แทนที่จะรีบดึงมันออกจากอก ดังนั้น วัจฉโคตตสังยุตคือบันทึกแห่งความพยายามของพระพุทธองค์ ที่จะดึงวัจฉโคตตะให้กลับมาจากฟากฟ้าแห่งปรัชญาอันฟุ้งซ่าน แล้วหันกลับมามองที่ปัญหาซึ่งอยู่ตรงหน้า คือ ทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ และพระสูตรสิบเอ็ดหมวดที่เรากำลังจะศึกษานี้ก็คือ คอร์สติวเข้มที่พระพุทธองค์ทรงจัดขึ้นโดยเฉพาะ เป็นสุดยอดแห่งพุทธวิธี คือการที่พระองค์ทรงตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวข้อที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย เพื่อให้วัจฉโคตะและพวกเราได้ประจักษ์แจ้งว่า ต้นตอของปัญหาทั้งหมดมิได้อยู่ที่ที่สุดแห่งโลก หากแต่อยู่ที่ความไม่รู้แจ้งในกายใจของเรานี่เอง เพื่อที่จะเข้าใจความไม่รู้ทั้งสิบเอ็ดระดับนี้ให้ง่ายขึ้น อาตมาภาพจะขอตั้งมหาอุปมาขึ้น ขอให้เราจงอุปมาขันธ์ห้า คือกายใจของเรา ว่าเป็นดังเครื่องยนต์อันสลับซับซ้อน ทุกข์ก็คืออาการที่เครื่องยนต์ทำงานผิดปกติ และเราก็คือช่างยนต์ผู้มืดบอด ที่พยายามจะซ่อมเครื่องยนต์นี้ แต่ก็ยังซ่อมไม่ได้เสียที เพราะความมืดบอดในระดับต่างๆนั่นเอง ในวาระต่อไป เราจะเริ่มต้นการเดินทางไปพร้อมกับช่างยนต์ผู้มืดบอดคนนี้ เพื่อสำรวจความมืดมิดขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่การไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น ไปจนถึงไม่เข้าใจในเครื่องยนต์แห่งทุกข์นี้ ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร